สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะฮะ ก็ วันนี้ก็ตามคำขอนะฮะ หลายๆท่านนะครับได้ขอกันมาว่าอยากให้ผมเนี่ย ทำเกี่ยวกับประวัตินะฮะทำคลิปประวัติความเป็นมานะครับพระฤาษีหลวงพ่อเงินนะฮะ พระสังกัจจายน์หลวงพ่อเงิน นะครับ แล้วก็พระพิฆเนศหลวงพ่อเงิน นะฮะ คือ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ไป สืบเสาะ ประวัติอะไรมามากมายนะครับ จริงๆแล้วก็ผมว่านะ เราก็รู้พอๆกันนะ กับ ประวัติของพระทั้ง3พิมพ์นี้นะครับส่วนใหญ่ ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเห็นกันอยู่ประจำนะฮะ ก็คือจะมีหนังสือพวกเก่าๆนะฮะประมาณ20กว่าปีก่อนนะครับที่เคยเห็นนะฮะอาจจะเป็นหนังสือพิมพ์หรือหนังสือพระต่างๆเนี่ยลงกันไว้ว่าเป็นพระสังกัจจายน์หลวงพ่อเงิน พระพิฆเนศหลวงพ่อเงินแล้วก็ พระกริ่งฤาษีหลวงพ่อเงิน นะครับนะก็รู้กันมาเหมือนกันนะครับผม ก็อีกอย่างจะบอกไว้ว่า ทำไมผมเอาพระแบบเนี้ยพระหลักร้อยหลักพันต้นๆเนี่ยมาสอนมาดูนะครับผมทำไมไม่เอาพระแพงๆหน่อยนะ หลวงพ่อเงินอะไรแพงๆพระหลักแสนหลักล้านอะไรประมาณนั้นนะฮะ คือผมออกตัวเลยว่าผมไม่มีความสามารถนะไอ้เรื่องแบบนั้นเนี่ย เพราะว่าเป็นพระแพงเกินที่ผมจะมีความสามารถหามาได้นะครับผม คือจะไปหาหลงๆฟุกๆมาก็ไม่ได้แล้วนะครับผม แล้วก็การถ้าจะให้ผมนะฮะไปหยิบสมมุติว่าพิมพ์นิยมนะครับ2องค์ แล้วมาสมมุติว่าอีกองค์หนึ่งเก๊อีกองค์นึงแท้ นะฮะ มันก็ ไม่ได้นะฮะมันก็รู้สึกแบบ ขัดเขินนะฮะตะขิดตะขวงใจไม่กล้าทำนะครับแบบนั้นนะฮะแต่ว่า เวลาที่ผมอยู่ด้านรอบนอกเนี่ย ขายของอยู่รอบนอกเนี่ย ผมขายทุกอย่างนะฮะผมบอกก่อนนะฮะผมขายทุกอย่างพระแท้พระเก๊พระแค่ชอบอะไรต่างๆนะฮะแต่อย่างที่บอกว่า เวลาที่ผม มาทำคลิปตรงนี้ผมก็ต้องรักษาภาพลักษณ์ของช่องไว้นะครับต้องเอาของแท้ๆดีๆนะครับผม เอามาให้ FC ได้ศึกษากันในกรณีที่ว่าผมไม่ได้ออกไปถ่ายตามตลาดอะไรต่างๆนะ ฮะ คราวนี้ นะครับ ความเป็นมาของพระสามพิมพ์นี้นะครับ ก็ช่วงหลังได้เห็นว่าเล่นกันเป็น ออกวัดท่ามะไฟนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเล่นกันเป็น หลวงพ่อเงินวัดบางคลานมาตั้งนานแล้วนะครับ ก็พอบอกว่าเล่นเป็นวัดท่ามะไฟก็เล่นคอยตามกันไปว่าเป็น วัดท่ามะไฟนะฮะ อาจจะเป็นนะครับพิมพ์นี้นะครับ พระพิฆเนศนะครับและมียันนะครับอยู่ข้างหน้านะครับ เรื่องความเก่านะครับอายุ ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ความเก่าเนื้อหาโลหะไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถึงยุคแน่นอนนะครับผม โลหะแบบนี้คุณสามารถดูโลหะแบบนี้ นะครับ เป็นต้นแบบอะนะฮะ ได้เลยนะครับผม นะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผม นะฮะนี่อย่างนี้ก็ชัดนะครับผมไม่ต้องไปนั่นนะฮะ นี่นะฮะโอ้โหนี่ขยายได้ด้วยเว้ยผมนี่ก็โง่เนาะ ควายแท้ๆนะฮะ เนี่ย เขาก็ขยายได้เนี่ยโอ้ตาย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 นะฮะ นี่คือ พระพิฆเนศหลวงพ่อเงินนะฮะเล่นหากันมานานแล้วนะครับโอ้โหนี่คลาสสิกเลยนะฮะ งวงหักนะครับ อันนี้ผมซื้อมาจากพรีเซนเตอร์นะตลาดพรีเซนเตอร์คือพยายามซื้อสะสมให้ครบ3พิมพ์นะครับเพื่อจะได้มา เอามาเป็นเรียกว่าเอามาสอนมาบอกนะครับFC นะครับผม คือพระแบบนี้ คือจะเป็นใครสร้างไม่รู้นะฮะเราเล่นเป็นหลวงพ่อเงินกันมาเนี่ย ช่วงหลังนี่ก็ไปเล่นกันเป็นหลวงพ่ออะไรอะ หลวงพ่ออิ่มไปแล้วคือเมื่อก่อนนี่คือไม่ยอมรับเลยนะฮะ ในระดับ จะพูดยังไงดีฮะพูดไปก็เดี๋ยวจะไปสะกิดใจกันนะฮะในระดับที่เขาเล่นมาตรฐานสากลกันนะฮะ เขาก็จะไม่เล่นกันเลยเขาบอกว่าเป็นเก๊เก่าพระโรงงานยุคเก่านะครับผม ก็ไม่รู้เก๊กันมาตั้งแต่ปีไหนนะครับผมคือการที่จะบอกว่าพระเก๊เนี่ยมันพูดง่ายไงนะครับมันพูดง่ายนะครับผม คือไม่มีใครเกิดทันพอบอกเก๊เก่าจบเลยไม่มีใครไกลสืบนะฮะแต่พอบอกแท้เนี่ยต้องสืบนะฮะ พอบอกแท้ต้องสืบใครสร้างใครโน่นใครนี่นะฮะแต่บอกเก๊เก่าไม่มีใครสืบหรอกฮะใครทำเก๊เก่างานตัวนี้ออกมาเนี่ยไม่มีใครนะไม่มีใครถามนะฮะไม่มีใครตอบนะครับ แม้จะมี ผู้ใหญ่นะมาให้ทัศนะว่าเป็นพระโรงงานเก่าอะไรต่างๆนะแต่ความคิดผมนะ เป็นงานที่ละเอียด นะครับผมและบรรจงทำไม่ว่าจะเป็นการปั้นหุ่นนะครับปั้นหุ่นปั้นพิมพ์เนี่ยพระพิฆเนศเนี่ยฮะ นะครับ เนี่ยฮะ การหล่อโลหะก็เป็นโลหะชั้นดีโลหะทองผสมชั้นดีถามว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้หาโลหะทองเหลืองอะไรพวกนี้กันง่ายๆนะ ความคิดของผมแล้วเขาจะมาหล่อกันสเปะสปะเป็นพระโรงงานเนี่ยผมว่ายากนะผมว่ายากเลยพี่น้องอันนี้นะผมขอขัดเลย ผมว่าไม่ใช่พระเกโรงงาน นะครับ แต่ใครจะสร้างเท่านั้นแหละนะฮะใครจะสร้างนะครับ นะฮะนี่ก็มีกิ่งนะการอุดกิ่งด้านข้างนะครับลำบากนะครับการทำเนี่ยเขาจะทำเป็นพระโรงงานเพื่ออะไรถ้าไม่ได้เจตนาเป็นพิธีเพื่อ ถ้าไม่มีเจตนาที่ดีนะครับนี่ฮะ เขย่านะฮะ นี่ฮะมีกิ่งนะครับมีกิ่งคือกิ่งสมัยก่อนเนี่ยก่อนปี 2500 เนี่ยเขาจะไม่โอ้โหกังวานงึงงางงึงงางนะฮะจะกอกแกกกอกแกกนะฮะ นะฮะ นี่ฮะใต้ฐาน ยันบางคนบอกยันเนี่ย เป็นยันขมงเขมรอะไรประมาณเนี้ยฮะโยนให้เขมรเลยนะฮะคือเป็นการตัดปัญหาที่ดีสุดสำหรับคนที่ไม่อยากจะตอบปัญหาไม่อยากจะอธิบายอะไรนะ อ๋อ เขมรนะฮะ เขมรแต่ทำไมเจอที่ประเทศไทยเยอะนะครับผมและส่วนใหญ่เจอในหลักแถวแถวพิจิตร พิษณุโลก กำแพง นครสวรรค์อะไรเนี่ยเขตเนี่ยภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนเนี่ยเจอเยอะมากนะฮะก็ไม่ผิดที่เขาจะสันนิษฐานว่าเป็นหลวงพ่อเงินนะฮะ ก็อาจจะใช่หลวงพ่อเงินจริงๆก็ได้นะครับผมแต่ผมมาคิดแบบนี้นะ เป็นไปได้ไหมว่า มีคนสร้างนะครับผมเขาจะสร้างด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วเขาก็อาจจะตะเวนไปให้เกจินั้นเกจินี้ปลุกเสกและหนึ่งในนั้นก็เป็นหลวงพ่อเงินท่านก็ได้เสกด้วยแต่อาจจะไม่ได้เสกทั้งหมด นะครับผมนะฮะ แต่บางคนอาจจะได้มาจากวัดบางคลานในยุคเก่านะครับ ก็เลยรู้สืบต่อกันมานะครับผมเป็นการเล่าเรื่องราวสืบต่อกันมาว่าเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผม นะอันนี้ก็เป็นพิมพ์พระพิฆเนศนะครับผมนะฮะจำไว้นะครับจำพิมพ์แล้วก็โลหะนะฮะโลหะเป็นพระโลหะเก่าสากลนิยมทั่วไปนะครับท่านไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับผมเป็นพระแท้แน่นอนใช้ได้อย่างสบายใจนะครับ พระพิฆเนศนี่ก็พุทธคุณก็เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับผม แน่นอนชัดเจนนะฮะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ เก่าขนาดนี้ไม่เล่นกันน่าเสียดายนะครับที่เต่าเรายังเล่นกันเรายังบูชากันนะฮะนั่นเรียกว่าเราเล่นตามเซียนนะครับผมสาเหตุอันนี้ทำไมเซียนไม่ค่อยจะให้ความนิยมเล่นกันเล่นหากันมากมาย เนื่องจากว่ามันก็แล้วแต่อะมันแต่ความคิดอะสมัยจะดั้งแต่เดิมมาเนี่ย ความคิดคนมันพลิกผันมันเปลี่ยนมาได้ตลอดนะครับผม ข้อสำคัญเนี่ยเป็นพระที่เยอะด้วยนะฮะเป็นพระที่เยอะนะครับ แต่นะครับ อย่างที่บอก เรามักจะพบเจอ พระพิมพ์ทั้ง3พิมพ์นี้นะครับผม อยู่ในคอของคนรุ่นเก่าเยอะมาก ซึ่งบางคนเขาบอกว่าเป็นพระนักเลงเลยนะ ฉายาพระนักเลงเลยนะ คือเขาชอบถักลวดคล้องใช้กันอ่ะอันนี้ไม่ได้นิทานเลยนะเนี่ยเขาชอบถักลวดคล้องใช้กันนะครับสมัยก่อนนะคนรุ่นเก่าเรียกว่าอายุ60อัพอะ70 80เนี่ย เห็นปั๊บเขาจะต้องพูดเลยว่าพระสังกัจจายหลวงพ่อเงินนะฮะพระพิฆเนศหลวงพ่อเงินนะครับ แล้วก็ฤาษีหลวงพ่อเงินนะฮะ นี่ฮะ วิธีการดูก็ดูความเก่านะฮะดูความเก่าที่เป็นธรรมชาตินะเล่นแบบวิทยาศาสตร์นะครับผมเล่นแบบวิทยาศาสตร์พระทุกอย่างนะฮะให้คิดแบบวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วท่านจะ ไม่แหมพูดไปก็เนาะ เดี๋ยวก็โดนพวกกันเกียรตินะฮะ แล้วท่านจะไม่หลงทางเอาพูดง่ายๆนะครับ ทำไมผมถึงคิดว่าพระพวกเนี้ยนี่อย่างเงี้ยสภาพเนี้ยคือ สภาพผิวหิ้งเก่าเก็บนะฮะนี่ฮะ ผิวตกหมกอะไรพวกนี้นะครับ ยันนะฮะยันใต้ฐานนะครับเป็นยันเหมือนเลขหนึ่งไทยนะครับแล้วก็มีขีดนะฮะก็อธิบายความเป็นมาของยันนะฮะยันพวกนี้ ไม่ใช่เป็นยันขมงเขมรอะไรหรอกครับ อันนี้นะฮะเป็นยันที่ คืออย่างที่บอกว่าประเทศไทยเราเนี่ย คือเป็น พุทธกับพราหมณ์ มันแยกกันไม่ขาดหรอกฮะ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราทำกันอยู่พิธีกรรมหลายๆอย่างที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ย มันคาบเกี่ยวกันระหว่างพุทธกับพราหมณ์นะฮะ FC ทุกท่านผมไม่ได้ผู้รู้มากนะฮะแต่ผมก็ค้นคว้านะฮะจากหนังสือบ้างจากอินเทอร์เน็ตบ้างหลายๆอย่างนะฮะ ยันใต้ฐานนี่ความหมายคืออะไรนะฮะ ยันโอมเขาเรียกว่ายันโอมนะฮะ ความหมายคือมะอาอุมะอาอุเป็นยังไงท่านไปค้นหาเอานะฮะแต่ผมจะบอกว่ายันมะอาอุเนี่ยคืออะไรครับ เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อเงินยังไง เป็นยันที่ค่อนข้างเรียกว่า ประจำตัวหลวงพ่อเงินเลยมะอาอุ ท่านจะใช้นะครับสังเกตได้นะครับหลังหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำโน่นนี่นั่นนะครับผม หรือ เวลาเราเจอพระอะไรที่ก็แล้วแต่นะครับยันอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับหลวงพ่อเงินนะครับแต่จริงๆเขาก็เป็นยันขั้นพื้นฐานนะหลายเกจิก็ใช้แต่ผมก็แค่จะบอกว่าหลวงพ่อเงินท่านก็ใช้ยันนี้นะมะอาอูเนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะครับผม แต่ก็อย่าเพิ่งเชื่อผมอาจจะไม่ให้ก็ได้ ข้อสันนิษฐานก็อย่างที่บอกนะฮะ น่าจะมีคนที่จงใจสร้างขึ้นมานะครับ แล้วมาให้หลวงพ่อเงินท่านปลุกเสกหรือเป็นเกจิอื่นนะครับ และก็มีอีกข้อมูลหนึ่งนะครับผม คือตอนหลังเนี่ยอย่างเนี้ยพระพิฆเนศเนี่ย เขามาเล่นกันเป็น เนี่ยมีการเจอสถาบันใหญ่ๆเนี่ยบอกว่าเป็นหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาผมว่าไม่ใช่หรอกนะฮะ คือหลวงพ่ออิ่มเนี่ยไม่ใช่พิมพ์นี้มีอีกพิมพ์หนึ่งนะฮะเอาตำรามากางกันได้เลย คือถ้าเล่นบอกว่าเป็นหลวงพ่ออิ่มนะปัจจุบันนี้นะเขาเล่นเป็นหลวงพ่ออิ่มกันมาตั้งนานแล้วอันนี้ค่อนข้างแบบ นะ คือถ้าจะด่ากันก็ด่านะฮะด่ากันด้วยเหตุด้วยผลนะฮะทำไมไม่เล่นเป็นหลวงพ่ออิ่มกันมาตั้งนานนะครับ ทำไมเพิ่งจะมาเล่น บางคนก็บอกก็มาขัดแย้งอีกก็เขาก็มาเล่นเป็นหลวงพ่ออิ่มก็ดีแล้วล่ะจะได้เอามาเป็นพระแท้ก็ได้สักทีหนึ่งโถคุณ ก็เล่นเป็นหลวงพ่อเงินกันมาตั้งนานแล้วว่า ก็ทำไมจะเป็นหลวงพ่อเงินไม่ได้อ่ะนะฮะ ก็ในเมื่อพระเขาแท้นะฮะ พระเขาเป็นพระพิฆเนศ เป็นพระสังกัจจายน์เป็นพระฤาษีซึ่งเป็นพระที่ดีทั้งนั้นเลยนะฮะพระเหล่านี้ผมบอกตรงแม้ไม่ได้ปลุกเสกก็มีความเข้มขลังในตัวเองนะครับผมนะฮะ และถ้าเราคิดแบบฝรั่งนะถ้าเราคิดแบบหัวสมัยใหม่นะเราคิดแบบฝรั่งเลยนะฮะ เขาจะไม่สนใจหรอกครับ เสกไม่เสกนะฮะเขาจะมองว่าเป็นของเก่าเป็นของโบราณเป็นวัตถุโบราณ ของเนี่ยถ้าเกิน100 ปีเนี่ยถือว่าขึ้นเป็นวัตถุโบราณได้เลยนะครับ เขาจะถือว่าบรรพบุรุษเนี่ยเขาสร้างไว้เพื่อ สืบสานตำนานเรื่องราว เล่าเรื่องราวต่างๆในยุคเก่าก่อนนะครับผม วัฒนธรรมต่างๆเป็นยังไงนะฮะเนี่ยพระสังกัจจายน์เนี่ยครับผมมีความคล้ายอะไรนะพระสังก็เป็นพระสังกัจจายน์จีนนะครับ แล้วผมก็จะบอกอะไรให้ ทำไมหลวงพ่อเงินมักเกี่ยวพันกับ ความเป็นพระสังกัจจายน์จีนไม่ว่าจะเป็นสังกัจจายน์พิมพ์นี้ แล้วก็หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมคิตานั่นก็คือพิมพ์สังกัจจายน์นะครับหรือเป็นวัดขวางก็แล้วแต่เพราะอะไรฮะ เพราะว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านมีลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นคนจีนเนี่ยเยอะมากนะครับผมนะฮะ แล้วคนจีนสมัยก่อนเนี่ยเขามีเงินนะครับ สังเกตได้ฮะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะพบเจอพระหลวงพ่อเงินเนี่ยอยู่ในบ้านคนจีนเนี่ยเยอะนะฮะตามที่เราขานกันมานะไม่ค่อยอยู่ในบ้านคนไทยแล้วครับแล้วคนจีนเนี่ยคือเขาทำอะไรฮะทำมาค้าขายนะครับ เขาก็เลยสร้างพระธรรมสังฆจายไง แต่พระเหล่านี้ จะเป็นรุ่นเดียวกับ พิมพ์นิยมขี้ตาคงไม่ใช่นะฮะ ต้องเป็นพระยุคปลายๆยุคหลังถ้าชายหลวงพ่อเงินก็ทันยุคปลายแล้วนะครับผม นะฮะ เพราะศิลปะการช่างอะไรอย่างนี้นะเพราะผมก็คิดไปว่าถ้าเขาจะทำให้สวยๆแบบนี้ ทำไมเขาไม่ทำตั้งแต่ตอนพิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตาแล้วเพราะฉะนั้นปลายยุคปลายเนี่ยอย่างองค์นี้ ไม่มีใต้ฐานยันโอมนะฮะซึ่งก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับผมก็เป็นปกติธรรมดานะฮะอันนี้ฮะ รัก เรียกว่าทองเก่านะฮะทองนี่เก่าปึ๊กเลยนะฮะทอง100 ปีนะฮะทองอย่างนี้นะครับผมเนี่ยที่ติดอยู่ตามซอกตามอะไรนี่ฮะ คือการที่จะบอกว่าพระเก๊เก๊เก่าเนี่ยมันก็เป็นการปฏิเสธ ที่จะอธิบายไปโดยสิ้นเชิง ไม่เห็นด้วยนะฮะกับการที่จะพูดแบบนั้นนะครับ หาข้อมูลมาเล่ามาโม้กันฟังมันเพลินยังดีกว่าอีกนะฮะ ดีกว่าจะบอกว่าเก๊เก่านะฮะซึ่งมันฟังดูไม่เพลินนะครับผมนะฮะ พุทธคุณก็อย่างที่บอกนะฮะพระพิฆเนศเนี่ย ด้านความสำเร็จนะฮะด้านความสำเร็จนะครับเห็นบางทีเขาสร้างพระพิฆเนศกันใหม่ๆโหเรายังไปบูชาเลยเหรียญนึงเป็นพันเป็นหลายพันเลยยังบูชาเลยแต่เนี่ยอยู่หลักร้อยหลักพันต้นๆสวยๆนะฮะ ท่านสามารถเดินหาได้นะครับผม หลักร้อยไปปลายหลักพันต้นๆนะครับสวยๆเลยนะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับมีเกแล้วนะครับเพราะตอนนี้เริ่มเล่นหากันนะครับเริ่มมีการยอมรับเล่นหากันมากขึ้นนะครับแต่ไม่ได้เล่นหาเป็นหลวงพ่อเงินซะงั้นนะครับไปเล่นหาเป็นเกจิอื่นนะฮะ คราวนี้ผมก็มีอีกข้อมูลหนึ่งนะครับ ผมเคยอันนี้ ผมไม่ confirm นะฮะผมอ่านมานะฮะไม่การันตีว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ ก็คือว่าเขาบอกว่า พระ ปางพิฆเนศพระพิมพ์แปลกๆอะไรต่างๆพิมพ์ปั้นเนี่ย ของ หลวงปู่อิ่มพ่ออิ่มวัดหัวเขาเลยเนี่ยนะฮะ พิมพ์ต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าช่างปั้นเนี่ย ช่างปั้นช่างหล่อเนี่ยนะ ไม่แน่ใจ เป็นคนเดียวกับ ที่ทำพระให้หลวงปู่สุขหล่อพระให้หลวงปู่สุข นะฮะ นะครับ แล้วเกี่ยวกันยังไง ก็หลวงปู่สุขท่านเป็นพระสหธรรมิก กับหลวงพ่อเงิน นะครับ เกี่ยวกันได้ไหม นะฮะก็สามารถโยงกันได้นะครับผม สามารถโยงกันได้ นะครับ เพราะฉะนั้น ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะฮะมีโอกาสเป็นไปได้ที่พระเหล่านี้ จะเป็นพระ ที่เคยผ่านหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ แต่ถ้าจะบอกว่า เป็นพระที่สร้างวาระ แบบ เป็นทางการเลยหลวงพ่อเงินเสกสร้างเป็น เฉพาะกิจเลยเนี่ยเหมือนพิมพ์นิยมขีดตาหรืออะไรต่างๆเนี่ย ผมก็ว่าไม่ใช่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องมีอะไรความชัดเจนกว่านี้นะฮะแต่ถ้าบอกว่าเคยมีคน เอาพระพิมพ์เหล่านี้นะครับมาให้ในยุคนั้นเนี่ยเอามาให้หลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ ผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้ นะครับในความคิดของผมนะ ส่วนตัวล้วนๆเลยนะฮะ คราวนี้พระเหล่านี้นะฮะทำไมถึงน่าเก็บน่าบูชานะก็อย่างที่บอกแหละครับ ไม่อย่างฤาษีเนี่ยประวัติความเป็นมาเนี่ยผมเคยฟังนะ เขาบอกมีโจรนะครับ อ่ะเดี๋ยว พระพิฆเนศก็เกี่ยวกับความสำเร็จนะฮะ เราอยากประสบความสำเร็จหน้าที่การงานนะฮะอะไรต่างๆนะฮะ ก็เอาไปใช้เอาไป บูชาดูนะฮะ ส่วน พระสังกัจจายนี่นะฮะ ก็เกี่ยวกับเรื่องโภคทรัพย์นะฮะ เรียกว่าอยากมั่งมีเงินทองอะไรต่างๆก็ นะฮะ บูชาพระสังกัจจายนะครับผม เนี่ย ผมคิดว่าจะเป็นลูกศิษย์ชาวจีนที่สร้างนะฮะ ส่วนพระฤาษีนะครับ พุทธคุณ คือผมไม่รู้นะ พระฤาษีเนี่ย แต่จากประสบการณ์หลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าเหนียวมากนะฮะเก่งกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคงกระพันเลยนะฮะ แต่ความคิดของผมเนี่ยผมกลับไม่คิดแบบนั้นนะ พระหลวงพ่อเงินนะท่านเป็นพระพุทธคุณครอบจักรวาลนะฮะถ้าท่านได้เสกนะฮะหรือท่านได้เหลือบแลเดินผ่านเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่าสิ่งของเหล่านั้นเนี่ยจะได้อานุภาพพุทธคุณจากท่านทั้งสิ้นเลยนะครับผม คนที่เอาไปใช้ในประสบการณ์ความเหนียวมั่งคงกระพันชาตรีมั่งก็คิดไปว่าพระฤาษีเนี่ยพุทธคุณทางด้านคงกระพันชาตรีนะครับผม แต่เรายองมองย้อนนะฤาษีเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย เขาก็คล้ายๆพระนะครับผม คือเมื่อก่อนคนเจ็บคนป่วยเนี่ยมักจะไปหาฤาษี นะครับ ให้ช่วยรักษานะครับ ดูแลนะครับยามเจ็บยามป่วยป่วยหนักป่วยอะไรนะฮะ เขาเรียกว่ามีตำนานฤาษีบทยาอะไรประมาณนี้นะครับผม ผมคิดว่าฤาษีเนี่ยเขาน่าจะสร้างมาเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการนี่แหละ อาจจะคล้ายๆเต่าเลยก็ได้นะฮะเกี่ยวกับการ ดูแลรักษาปกปักรักษานะฮะไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยนะฮะอายุยืนนะครับแล้วก็เกี่ยวไปถึงความคงกระพันชาตรีของผู้ที่ครอบครองบูชาด้วย นะครับผม นะฮะเกือบลืมครับเกือบลืม เล่าค้างไว้เกี่ยวกับ พุทธคุณของฤาษีหลวงพ่อเงินนี้นะฮะ เขาก็มีเรื่องเล่านะครับผมอันนี้ผม ได้ยินมานานแล้ว นะครับผมก็คิดว่าเป็นเรื่องโม้นะฮะ แต่หลายๆคนเนี่ยเล่ามาก็คล้ายๆกันคือเขาบอกว่ามีโจรคนหนึ่งนะฮะเรียกว่า ชื่อกระชอนนะชื่อดังนะครับผม ถูกตำรวจนะครับ ล้อมยิงนะฮะล้อมจับตายว่างั้นเถอะนะครับ เรียกว่า 20-30 นายอ่ะโดนยิงเป็นร้อยนะฮะ100 นัดนะครับผม ก็ตายนะครับจะไปเหลืออะไรนะฮะ <laughs> บาเบนบอกว่าเนี่ย แต่เขาบอกว่ากระสุนเนี่ยไม่ระคายผิวเลยนะฮะช้ำในตายนะฮะ ก็ไปดูในคอเนี่ยของโจร คนนี้เนี่ย ปรากฏว่ามีฮะกริ่งฤาษีเนี่ยแหละครับคล้องคออยู่ นะครับผม ถักลวดคล้องคออยู่องค์เดียวเลยนะฮะ ไม่มีสักไม่มีอะไรด้วยนะฮะ นะครับนี่แหละก็คือเป็นน่าจะเป็นที่มาของที่เขา ว่ากันว่า กริ่งฤาษีเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความ มหาเหนียวมหาคงกระพันชาตรีกันเลยทีเดียว นะครับผม ก็วันนี้อาจจะไม่ได้ฟันธงอะไรนะฮะเพราะผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผมก็เอามาทำให้ดู <coughs> ว่าการเล่นหานะฮะหากจะเก็บพระ ทั้ง3พิมพ์นี้ควรเลือกเก็บแบบไหนนะฮะ คุณต้องเลือกเก็บแบบถูกพิมพ์และเก่าทันยุคนี่ เก่าแบบไหนคุณต้องดูเองนะฮะหาศึกษานะครับผม ไม่มีใครซื้อพระองค์แรกแล้วแท้เลยนะฮะถ้าซื้อพระองค์แรกแล้วแท้เลย เนี่ยก็ถือว่าจำไว้นะครับผมจำไว้ ว่าแบบเนี้ยแท้นะ ฮะแล้วก็เปรียบเทียบเอาว่าเนื้อหาเขาเป็นยังไงความเก่าที่ถึงยุคเป็นยังไงนะฮะผมฟันธงถึงยุคแน่นอนนะครับผมแต่จะหลวงพ่อเงินหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งจะถามว่าน่าเก็บน่าบูชาไหมนะฮะพระสามองค์นี้ผมขอตั้งชื่อให้เลยนะครับเนี่ย นะฮะ ก็คือนี่ฮะ มหาสำเร็จนะครับก็คือพระพิฆเนศนั่นเองนะฮะ มหาโภคทรัพย์นะฮะพระสังกัจจายน์ ฤาษีก็เป็น มหาคงกระพัน นะคลิปนี้นะฮะตั้งชื่อว่า มหาสำเร็จมหาโภคทรัพย์มหาคงกระพัน นะครับผม เป็นพระที่น่าใช้น่าบูชานะฮะ สรุปความเชื่อของผม ผมเชื่อว่าเป็นพระที่แท้ ทันหลวงพ่อเงินไม่ใช่พระ โรงงานแน่นอนทันยุคหลวงพ่อเงินแต่หลวงพ่อเงินจะเสกหรือไม่ ผมก็เชื่อว่ามีส่วนแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะอาจจะมีบางองค์นะฮะ ที่หลวงพ่อเงินนั้นเคยได้เสกนะฮะเหมือนเกจิยุคเนี้ย ของเราที่ว่าเวลาคนสร้างพระสร้างอะไรมาก็ ยกไปให้เกจินั้นเสกนะครับผมนี่นะฮะผมเชื่อว่าเป็นญาติโยมเนี่ยสร้างนะครับ เขาจะพิธีกรรมอะไรต่างๆนั่นเกี่ยวกับพราหมณ์เกี่ยวกับอะไรนี่แหละนะครับผม เนี่ย นะฮะ ความเก่าท่านก็ดูเอานะครับผมคงจะ นี่แหละแค่นี้นะครับข้อมูลในวันนี้นะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะ สามองค์นี้ขายไหมขายนะฮะขายยกชุดนะครับ 3,000 บาทนะครับผมราคาเบาๆเอาไปบูชานะฮะสำเร็จโภคทรัพย์คงกระพันนะฮะ ตั๋วเซียน Channel โดยผมแสบพิจิตรลาไปก่อนสวัสดีครับ